จะเป็น <coughs> คลิปการตรวจของคุณกิตินะครับ เป็นการทำบุญนะฮะ เมื่อกี้ตรวจแบบแบ่งพระก็อาจารย์หนุ่มจะมีการตรวจสองระบบ คือถ้าเยอะคุณจ่ายค่าตรวจไม่ไหวการกุศลองค์ห้าสิบบาทเนี่ย ก็ใช้วิธีแบ่งพระเอามาอย่างเช่น คุณวันชัยมาทีสามโต๊ะเงี้ยนะครับ ก็แบ่งกันได้พระแท้ก็จะแบ่งคนละครึ่ง อันนี้จะเป็นการองค์ละห้าสิบบาททำบุญนะครับก็อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลของเขานะครับ ผมก็จะจับแล้ว นี่มีหลายลูกศิษย์ผมหลายคนน่ะ เอาคลิปพวกนี้ไปให้ดูอ่ะเขาไม่เชื่อ เขาเห็นผมจับหนึ่งนาทีแล้ววางเก๊แท้เก๊แท้วางรู้หมด ก็ไม่มีคนเชื่ออย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ทำไงนะครับ แต่ผมก็ทำได้จริงๆล่ะ ถ้าไม่เชื่อก็มารับแต่ถ่ายพุทธคุณก็จะรู้อย่างที่เห็นในคลิปครั้งแรกที่คุณกิติเขารับแต่ถ่ายมันก็เป็นจริงดังนั้น อันไหนแรงอันไหนเบาอะไรรู้หมด ตามที่เขารับสัมผัสได้เอง มันไม่ใช่แค่น้ำลาย ผมบอกว่าแรงเบา แล้วต้องเชื่อผมไม่ใช่ แต่ผมพิสูจน์ให้คุณรู้ได้นะฮะ ด้วยการแตะถ่ายพุทธคุณเนี่ย โอ้ อันนี้ก็ไม่เสียเงินเปล่าเลยนะเนี่ย นี่ก็ใช่เนี่ย มีแววเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไม่ได้เอาอันนั้นออก
ก้ำกึ่ง
สายสิญจน์
อืม ลองดู ไม่ได้โชว์พระเลยนะฮะ จริงๆแล้วต้องโชว์พระที่องค์ ให้ดู แกล้งอาจารย์ไหมเนี่ย เอาพระที่ตรวจแล้วบ้างนั้นเลยป่ะเนี่ย ทำไมผ่านเยอะเงี้ย
เอาอันนั้นจับแล้ว
อืมทำไมผ่านเยอะเงี้ย
สายใส
อันนี้สวยมากเลยเนี่ย ให้ผมผมเอาเลยเนี่ย กรอบไม่เอาพระ
อืม <laughs> ก็ไม่เอาพระ
บางอย่างต้องเอาแต่กรอบไม่เอาพระ เพราะพระเก๊ เนี่ยองค์นี้สวย
อืม
แต่แปลกพระพวกเนี้ย พระวังหลังอะไรพวกนี้มันเป็นยุคปลายไง
อ๋อ
มันเลยได้แค่ บี บวก ถ้าเราจะใส่เอาสวยได้ แต่ว่าใส่เอาพุทธคุณเนี่ย เราใส่พระยุคกลางดีกว่า
อืม
อืม แปลกเลย เอาพระที่ตรวจแล้วมาเปล่าเนี่ย
อืม
ฮะ
เอ
<laughs> ไม่
อผ่านหมดเลยหรือเปล่า
มีมี
ผ่านเยอะ
เดี๋ยวนะ
มีองค์
เดี๋ยวไม่เป็นไร
อืม ก็แล้วมีสององค์
เนี่ย เอ
อืมด้วย
นี่เหรียญที่ไหนเนี่ย
ไม่เออ
ไม่เห็น ไม่ชัด
พอตันคลาย
ไม่ไม่เขียนชื่อนะเพราะรู้อยู่แล้ว
พอตันคลายพอตัน
เหรียญเนี่ยรู้อยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวคีย์ก่อน
คลาย
ไม่ไหว
ไม่ใช่
ทนไม่ไหว
รู้อยู่แล้ว
พอตันคลาย
ทวด
อืม แท้ องค์นี้ยังไม่ชัวร์ อืม มีแววเก๊ละ
เดี๋ยวบอกว่าเฮ้ยหลุดหลุดเก๊กๆไปมั่งวะเดี๋ยวอาจารย์ว่าเอา
เออ
<laughs> ก็มีแต่แค่
เออ เออเออ
ไม่น่าถึงบอกว่าไม่ไม่แบ่ง <laughs> นี่กองนี้ไม่แบ่ง
อืม มีหน้าเนี่ยร้ายจริงๆนะเนี่ยคุณกิตติศักดิ์เนี่ย
ห้ามแบ่งเพราะว่า <laughs> ไม่แบ่ง
ร้ายมาก
เฮ้ยกิตติ
เออไม่เป็นไร
อย่าไปเปิดใช่ไหม
ไม่ เขาไม่เห็นหน้าเขา
อ๋อ
เหรียญเหรียญนี้ไม่ชัวร์ ดูพระเป็นเนี่ย แล้วแกล้งบอกไม่เป็น แต่ว่าเล่นยาก
ถ่อม ถล่มตัว
ถ้าเล่นตามระบบเซียนอะยาก
อืม
อาจจะโดน เก๊มา เออ เก๊ อืม
อืม
อีกที
อีกทีส่งมาเลยจะได้เขียน
ส่งเลย มีบวกวางหลัง มีตาป่ะสวย
น่าสวย ไม่มี
โอ้ฟิวฟิวฟิวเอามาโอ้ฟิวฟิวฟิว
โอ้ อง พรุ่งนี้ไปส่งกล้องขยายสวยมากสีแดง
อ่า
โอ้เนื้อสวยมาก ผมก็ไม่นึกว่าเอ้ยมันเป็น
นี่ไม่รู้ คือผมต้องส่องนะถ้าผมจะบอกชื่อบอกยุคเนี่ยเพราะว่า
เนี่ยสวยมาก
ผมมือจับพุทธคุณมันบอกไม่ได้
เหลือเชื่อนะดูแดงแบบนี้นะ
โอ้ยองค์นี้เก็บให้ดีนะเนี่ย กิติเดี๋ยวอาจารย์ดังมาเนี่ยปล่อยได้หลายสิบล้านเลยเนี่ย
อ๋อ เนี่ย
หาจะเอาปกโพสร้างน้อย
อ๋อ
ที่อาจารย์โชว์ไม่ได้เลยจำได้ป่ะ
ปกติเช่าเป็นหมื่น
โกโพ
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งให้หายากอย่าอย่าอย่าหมื่นก็ไม่เอา
เอ้ย
ไม่ผมเช่ามา
สอง
อ๋อเฮ้ยเช่ามาเป็นหมื่น
อ๋อ
ไม่เช่ามา
เขาเช่า
อ๋อเช่ามาเป็นหมื่น
เช่าเพราะชอบเช่าเพราะ
อ๋อเช่าเป็นหมื่น
ปกโพเจ็ดใบ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไงก็บอกอยู่เนี่ยมันนับใบดิข้าง
อะไร ไม่ใช่พุทธพุทธคุณอะไร
ข้างละเจ็ดใบ บีบวกที่เป็นพระยุคปลาย
อืมแต่เป็น
อืม
เก็บไว้นะเจ้าไอ้นั่นใคร
ปกโพ
ครับ
นี่เจ้าเป็นหมื่นเลยเหรอ
เช่ามาเป็นหมื่นเลย
เออ
เอาก็ลดอะไรเออไม่ไม่ไม่รู้ประมาณนั้นแหละประมาณ
ถึงไหม
ประมาณ
นั้น
ก็อย่าเพิ่งปล่อย
นั้นแหละ
รออาจารย์ดังแล้วปล่อยเป็นล้านเลยนี่แตกแล้วนี่
ไม่ หายาก
หายากหรือไม่ปล่อยก็ได้เก็บ โอ้โหแล้วกล้องผมก็
อ๋อว่าเช่ามาแพงด้วย
เดี๋ยว
เช่ามาแพงจำได้
นะเดี๋ยวกล้องจะไหวแล้วคนดูเวียนหัว เรื่องเรื่องอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้จะแตกนิดนึง
แปดใบ
คือมันต้องส่องนะฮะ
อืม
อืม
ต้องนั่งส่องเลยดีกว่า นะขออนุญาตนี้
เฮ้ยอ๋อเลยเลย
ก้มก้มอยู่ที่กระดาษ นั่งอยู่ก้ม
ต้องส่องอ่ะไม่ส่องไม่รู้
มีกระดาษมาสั่ง
เออเออเขา
อืม
ว่ายุคไหนเพราะเขาต้องการชื่อเนี่ย
ก็ซ่อมมันอืม
ยุคกลางปลาย ยุคกลางปลายเกตเอียง
เฮ้ยอะไรอยู่กลางป่าย
เนี่ย
อืม
เกตเอียง ใหญ่ประธานเกตเอียงยุคกลางปลาย A ลบ
อืม
กลางเนี่ยจะเป็น A A ลบ
ใหญ่ประธานเอลบ
ใหญ่ประธานปลาย
เอลบเนี่ย
A ลบ นี่นะฮะองค์ต่อไปเนี่ยมันต้อง
ใหญ่กลางปลาย
อืม
อ๋อผมแล้ว
ไม่เขียนไม่มี
นี่เมื่อกี้กลางปลายใช่ไหม
กลางปลาย
อันนี้เกรดเอียงปลายเลย B บวก
อืม
เกรด A เกรดเอียงปลาย B ใหญ่ประธานเกรดเอียง
บีบวกไม่เขียนแล้ว
ยุคปลาย B บวก อันนี้นาดูนนะฮะ
อ่ะซ้อนหลายๆชั้นเฮ้ยอ๋อมันมีนะ
มันมี
นาดูนเนี่ยพระนาดูนเนี่ยจะอายุพันสองร้อยปีนะฮะจะเก่ากว่าพระรอด
เออมันไม่มี
เนี่ย
แต่พันสองร้อยปีน่าจะมีอันนั้นแล้วนะ
เนื้อมันต้องศิลาแรงไง
เนื้อมันต้องมีแก้วเบียร์ตกผลึกไปแล้วสิพันสองร้อยปี
มีถ้าไปส่งถ้าไปส่ง
ก็ที่บอกของไง
นาดู
ก้นหลุมลึกมันจะเป็นผลึก
อืม
มันโดนความร้อนบ่มไงข้างบนน่ะเออติดผิวดินน่ะมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อข้างบนนะข้างบนนะ นาดูน สองสามปี แต่กลับไม่ถึง A
เอ เอลบ
A เลยอ๋อ A เลย
แต่อย่างเงี้ยอยู่ประมาณเนี้ย
โอ้ใช่นี่มันยังมีแดงๆอยู่
อืม
นั่นเลยพอมันมีครับคู่
เออมีแดงๆอยู่เออยังมี
อันนี้เหรียญ
เนื้อแท้เขาต้องมีแดง
คือคุณกิติเขาจะเป็นคนใต้นะเขาจะเน้นไปทางหลวงปู่ทวด
เพราะท่านคลายว่า เพราะท่านคลาย
ไปทางพ่อท่านคล้ายอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งผมก็นับถือ พ่อท่านคล้ายรุ่นหนึ่งสวนขันอูนี่ใช่เลยเนี่ย เปล่าเข้าไปเนี่ย วืบเลยเนี่ยอ่ะ
ๆอะไรใคร
พ่อท่านคล้ายรุ่นหนึ่ง เอ โอ้หาแพงแล้วเนี่ยเสียมเล่นกันเป็นล้านอ่ะ
อืม อืม
ขี้หมูขี้หมาก็ห้าแสนหกแสน
ก็เลย
เพราะท่านคล้ายคือไม่เหมือน <laughs> แค่แค่
ขายเฉยๆ
แค่คล้าย
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือน
ผมแรก
โค้ดหลวงปู่ทิมนี่ย้อนยุคนี่
แค่ปีสามศูนย์
เออ
อ๋อ
เนี่ยย้อนยุค
สามศูนย์
อืม
ย้อนยุค
งานงานยกรุ่นแรกอืม
วี บวก
ปีรุ่นใหม่ปีสาม
อ่ะเอ้ยอันนี้ก็เดี๋ยวดูจะช้างี้แหละฮะ
มีบวกนี่อะไร
นี่ขนาดผมไม่จับนะ
เอ้ยหน้าเหมือนหลวงปู่ทวด
ขนาดถ่ายตอนสำเร็จแล้วนะ
ก็หลวงปู่ทวด
เอาเลย
หลวงปู่ทวด
<laughs> แล้วไม่ต้องเขียนแล้วรู้อยู่แล้ว
หลวงปู่ทวดปีสาม
เขียนแต่
ครับไม่ต้องไม่ต้องเขียนในนี้กระดาษไว้
ไม่เขียนแต่ว่า
เจดี
บีเออ
พุทธคุณไง B บวก
สมเด็จวัดระฆังเจดีหรือบางผมเนี่ยเนื้อดูยากเดี๋ยวต้องดูตัดขอบ
อ่ะยังไม่หมดเดี๋ยวถุงหมดแล้ว
ตัดของนี้วัดระฆัง เจดีกลางตอนปลาย
ตรงนี้
หมดแล้วกระดาษ
แต่ว่าที่เขียน
กระดาษหมด
เอลบเจดีกลางตอนปลายเอลบกีศักเอากระดาษไปแล้วไหมเหรอ
หมดแล้ว
เมื่อกี้ใส่ถุงอ่ะเอ้ย ผมเอามาหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วในถุงก็หมดแล้ว
จริงเหรอ
เออ
กระดาษอะไรก็ได้คล้องตัดไปเถอะนี่ไง ตัดนี่ไงกระดาษอะไรก็ได้ขอให้เขียนได้ใช้ได้งั้นแหละ ไม่มีใช่ไหมกระดาษเหลืองไม่มีนะ
หมดแล้วหมด
อ่ะหมดแล้วก็ไม่เป็นไรเนี่ยตัด อ่ะ เออให้ผมตัดนี่มันก็เสียเวลาดิคุณต้องตัดดิคล้องผมจะได้
เออ ผมหน้าที่เขียน
บ้า
<laughs> นี่ไงรอตัดให้อยู่เนี่ย
เอา เดี๋ยวมันจะช้าเราก็ไม่รู้ว่ากระดาษหมด ที่หลังต้องเตรียมมาเองนะอีสักต้องเตรียมมาเอง
เขาเตรียมแบบเป็นม้วนๆกลมๆที่ไว้แกะ
ครับ อ๋อครับครับได้ที่แปะเลย
เออแกะแปะราคาก็ได้เพราะอาจารย์ยัดข้างในเลย
แปะแกะ เออแต่ว่าจะเขียน A บวก B ลบงั้นไม่ต้องเขียนไอ้นั่น
เออใช่มันเขียนชื่อไม่ได้
ไอ้ มันเขียนชื่อไม่ได้เพราะว่ามันแล้วมันจะถามอยู่เรื่อยไหม
มันเล็ก โทรมาถาม
วันชัยอ่ะ
เออถามอยู่เรื่อยเออว่า
ถามอยู่นั่นแหละ มันจะถามไปก็ต้องจับใหม่หมด
ถามอะไรนักหนา เออ
เสียเวลา วันชัยเอ้ย
มันกินใบกระท่อมทุกวันเนี่ยเพราะมันเป็นอยู่กะกลางคืนไงเป็นยามก็เลยโอ
อืม
กินดีกินดี
้
เจดี ระฆังเจดีกลางปลาย เอลบ
อืม
เจดี
อันนี้ก็อีกองค์หนึ่งนะฮะ
ปลาย
จะถอดให้ดูมันก็เสียเวลานะ
เอลบ
ระฆังใหญ่ประธานปลาย ระฆังใหญ่
อืมอืม
ใหญ่ประธานอกกระบอกปลาย
โอ้ช่วย
บีบวก
เห็น อืม
เขามีอก บี กับอกกระบอกนะ
ไม่เคยลงเลยเว้ย
ใหญ่ประธาน อกกระบอก ปลาย
อันนี้
ดีกว่า
ใหญ่ประธานอกกระบอกปลาย บี บวก
หกกระบอก
อืม
บีบวก
อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นบล็อกของช่างช่างสิบหมู่ มีพักกันหดด้วย
นี่
กลางปลาย
<laughs> กลางปลาย
ใหญ่ประธาน ใหญ่ประธาน ช่างสิบหมู่ กลางปลาย บี บวก กลางปลาย บี บวก เอ ลบว่าเดี๋ยวนะ อืม บี บวกแสดงว่าผสมน้อย
ใหญ่ประธาน
บล็อกช่างสิบหมู่
ช่างสิบหมู่เออช่างสิบหมู่
อืม
บีบวกเอา <laughs> ส่งเลย ส่งเลยแล้ว
อ้าวแล้วนี่ทำไมอาจารย์ไม่เห็นเนี่ย
เมื่อกี้
มาไง
ไม่ไม่อันนี้ผมเอาเช่ามาให้อาจารย์
แพงไหม
ไม่แพง
ขึ้นคอเลยเนี่ยเออหลวงพ่อกลวย
หลวงพ่อกลวย
<laughs> เนี่ยถึงบอกไงทำไมไม่เห็นหลวงพ่อกลวย พิมพ์ อะไรนะ
ปางลีลาไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เศรษฐีอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อที่ศิวลีเออศิวลี
ศิวลี พิมพ์ศิวลี
อืม
พิมพ์ศิวลีเล็ก
อืม
เขามีศิวลีใหญ่ด้วยนะรู้เปล่าหลวงพ่อกลวยมีปึ้งขนาดนี้นะ
เออใหญ่เห็นเลยเห็นเลย อืม
พุทธคุณ
เอ
เอากล่องมาใส่
บอกแล้ว หลวง เอากองอะไร <laughs> เอาแบ่ง บอกเงินไม่เอาเอาขอแบ่งจับแบ่ง
เงยเอามา
กี่กิโล
เจ๊อยู่แค่สองนับ
ทำบุญทำบุญ
ยังไม่ได้นับ
อ่านับสิอ่ะ
ยังไม่รับ
นับนับนับรวมอันนั้นแยกไว้สอง
อันนี้เก๊ อ้าวเก๊แน่นอนเก๊แน่นอน
สองสาม
เก๊สองฮะ
สี่
นี่คือพระที่เขาเนี่ยอย่างเงี้ยคุ้มมาตรวจการกุศลคุ้มไหม
ห้า เจ็ด
เก๊เหลือสองเนี่ยคุ้ม
แปดเก้าสิบ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามถูกไหมเดี๋ยว
สิบสี่สิบห้า
อ่า
นับ
เปล่าอันนั้น
สิบห้า
เก๊ด้วย
นับแล้วนั้นนับแล้วเขา
นับยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ <laughs> มั่วเลย
นับก่อนแล้วไม่เหรอ
เอา
ก็นับทีละสอง
ห้า
นับทีละสองดิอ่ะ
สิเออ
เออ
สองสี่ นับงี้ดิหกทีละสองนะอ่ะหกแล้วอ่ะ
อ่าทีละสองแยกมาอ่าไป
แปด อ่ะสิบ สิบสองสิบสี่สิบห้าเนี่ยสิบห้าทำบุญนะฮะอนุโมทนา
เออ
ครับ
สิบห้าเท่าไหร่ของห้าคูณห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยห้าสิบไปสู่วัดดอนจันทร์โอเคหมดแล้วมีอะไรจะถามอีกไหม
เก็บ
ไม่มี
เก็บไว้ใช้เก็บ
เก็บ ของเรา
หาใช้ได้หาใช้ได้
มีอะไรจะถามอีกคุณกิติ
มันเอาไปสิ
ไม่มี
ผมจะดับวิดีโอแล้วนะฮะอ่าใครที่สนใจจะตรวจพุทธคุณพระเครื่องนะครับ ตรวจผมไม่ได้ตรวจอย่างเดียวนะผมบอกระดับด้วย
อ่านออกไหม ไปแก้
บอกระดับเสร็จคุณสามารถรับแตะถ่ายด้วยตัวเองว่า
เอากล้องส่องพิสูจน์ ใหญ่
A บวกแรงกว่า
โอ้กระดาษมันเล็ก
A A A ธรรมดาแรงกว่า
ก็เลยต้องเล็กตาม
A ลบรับได้เองเลยอย่างที่คุณกิติเขารับเนี่ยนะครับไม่ต้องเชื่อใครเชื่อผัสสะตนเองเชื่อพลังพุทธคุณนะครับแล้วใส่ก็ดีมีประสบการณ์ทุกคนที่ได้มา
โอเค ได้ขึ้นก่อน
เนี่ยสวย
เอออย่าไปรวมนั่นเก๊
เออ
นี่
อ๋อมีมีเออมี
ไม่เก๊ไม่เก๊นี่นี่เก๊อยู่นี่ไปรวมถุงเก๊เนี่ยอ่ะ
เออเก๊ คือเก๊จะไม่มีเขียนเอางี้ดีกว่าง่าย
โอเคนะครับไว้พบกันคราวหน้าเมื่อมีคนมาตรวจอีกนะครับผมก็จะ
ๆอ๋ออ๋อ
หลวงปู่ทวด
ทำการถ่ายทำ
ป้ายเขารู้อยู่แล้วก็